คัดมาให้แล้วนะครับ Vios ที่ราคาไม่ถึง สามแสน สองแสน กว่าบาทนะฮะฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน เท่านั้นนะครับแล้วก็วันนี้ผมมาเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยนะครับพี่ๆลองดูนะว่าคันไหนมาเยอะคันไหนไม่น้อยแยกไม่ออกนะฮะเพราะว่ารถหน่วยงานนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะแยกไม่ออกแน่นอนว่าคันไหนมาเยอะคันไหนไม่น้อยในเรื่องของห้องเครื่องเนี่ยสบายใจได้นะครับรถเข้าศูนย์ตลอดไม่มีเข้าอู่นอกนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครอยากได้รถหน่วยงานไปใช้งานนะครับบอดี้ผิวพรรณสวยๆแบบนี้รถไม่โทรมรถไม่ช้ำนะครับราคาค่าตัวไม่ถึง สามแสน ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทใครสนใจตามมารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือสองนะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะวันนี้ผมคัดมาให้พี่ๆสามคันนะฮะสำหรับ Vios ในราคาไม่ถึง สามแสน ทั้งสามคันนี้นะครับราคาเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นแล้วก็ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะฮะเดี๋ยวพามาดูรวมๆเลยสามคันนี้ว่าสเปคอะไรยังไงบ้างนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยใครที่สนใจนะฮะ Vios สามารถเข้าไปดูในช่องผมได้นะมี Vios หลายรุ่นนะฮะหลายแบบหลายสีให้เลือกกดเข้าไปดูในช่องได้เลยแล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า จะเป็นการโทรหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์ผมสามารถ add ไลน์ได้นะฮะแล้วก็วันนี้จะพาพี่มาดูสามคันจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น J กับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับในราคาที่ไม่ถึง สามแสน นะฮะใครที่อยากจะได้รถไว้ใช้งานแบบไม่ต้องดูแลเยอะนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวใช้งานไปยาวๆแบบนี้นะครับผมแนะนำเลย Vios ตอบโจทย์แน่นอนในเรื่องของการดูแลรักษานะครับแล้วก็เรื่องปัญหาจุกจิกกวนใจเนี่ยมีน้อยแน่นอนสำหรับ Vios นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูทั้งสามคันเดี๋ยวขอไล่ทีละคันก็แล้วกันนะฮะราคาไม่ถึง สามแสน ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะฮะก็รายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปเนี่ยสามารถออกคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับเริ่มจากคันแรกก่อนเลยคันนี้จะเป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับสังเกตง่ายๆเลยด้านหน้าเขาจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวรุ่น E แต่ว่าตัวรุ่น J ก็ไม่ต้องน้อยใจไปถึงแม้ว่าจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ผมติดเพิ่มเติมให้ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะอยู่กับเต้ประดับยนต์เดี๋ยวผมจัดการให้อยากได้ส่วนไหนเพิ่มเติมไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับอ่ะมาดูคันแรกกันก่อนคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี สิบแปด มือเดียวป้ายแดงเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่พัน โลนะครับ หลายท่านบอกว่าเลขไมล์ สองแสน เนี่ยเยอะมันเยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้พี่ดูนิดหนึ่งนะฮะแยกไม่ออกนะครับระหว่างรถเลขไมล์ หนึ่งแสน โลกับ สองแสน โลถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยในเรื่องของการดูแลรักษานะครับเรียกได้ว่าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับเวลาเข้าศูนย์เนี่ยชิ้นไหนเสียนะครับไม่มีซ่อมอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่เป็น part เดิมจากศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้านิดหนึ่ง พี่ๆจะได้เห็นกันนะครับ คันนี้เลขไมล์สองแสนโลนะครับดูสภาพห้องเครื่องได้เลยทุกอย่างไม่ต่างจากรถไมล์แสนโลเลยนะครับอะไหล่ต่างๆ part ต่างๆเข้าศูนย์ตลอดนะครับไม่มีการซ่อมเปลี่ยน part แท้จากศูนย์โตโยต้าอย่างเดียวนะครับรถหน่วยงานเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์ตลอดทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับจนถึงระยะปัจจุบันเลยนะฮะเดี๋ยวดูผิวพรรณ body รอบนอกสักนิดหนึ่งนะครับมาเป็นบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ ไฟท้ายเนี่ยจะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี สำหรับตัว Gen สาม Minor Change เขาจะมีตัวเส้นโครเมียมตัดมาด้วยที่ด้านท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว E คันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไล่ดูโครงสร้างกันด้วยนะฮะแต่อาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะมากเพราะว่า มาถึงสามคันนะฮะเดี๋ยวจะดูไม่ครบนะครับอ่ะดูฝาท้ายก่อนคันนี้ตัว E ฝาท้ายเดิมหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับซีลต่างๆฝาเดิมรางน้ำนะครับผมรับประกันให้นะรถทุกคันที่บริษัทผมนะครับไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับตรงนี้ระบุให้ในหน้าสัญญาชัดเจนเลยนะครับไม่ต้องกลัวถ้าตรวจพบตรวจเจอยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนแล้วก็ผมมีตัวประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์โตโยต้าแถมติดไปให้ด้วยอีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองไม่เป็นไรนะครับผมมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกนะครับเดินทางเข้ามาตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดตรงนี้ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหลังจากตรวจเสร็จแล้วผมส่งผลตรวจให้พี่ทางบ้านดูก่อนได้นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยอ่ะมาดูด้านล่างสักนิดนึงตรงนี้นะครับ โครงสร้างคานด้านหลังนะครับคันนี้ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนด้านท้ายนะครับนี่ รอยแต้มต่างๆชัดเจนนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับปี สิบแปด ราคาค่าตัว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ห้าพันสามร้อย จริงๆสามคันนี้ราคาไม่ต่างกันนะฮะ อ่ะมาดูโครงสร้างเพิ่มเติมนิดหนึ่งสำหรับตัว E เนี่ยภายในเขาจะได้มาเป็นสีดำแล้วก็จะมีสี pink rose gold หรือว่าสีแชมเปญเนี่ยตัดเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้นะถ้าเกิดเป็นตัว J มันจะเป็นดำล้วนเลยนะครับในส่วนของออปชันการใช้งานต่างๆก็ไม่ได้ต่างกับตัว J นะครับภายในเหมือนกันเลยนะครับจะต่างกันแค่ตัวดีไซน์ด้านในเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับมาเป็นเบาะผ้าคู่หน้าแบบนี้บันไดทางขึ้นลงนะครับ ตัวแผ่นเพจนะครับคันนี้ ผลิตปี สองพันสิบแปด เดือนเมษายนนะครับก็ ตรงรุ่นตรงปีนะครับไม่ได้มีการลากจดสำหรับคันนี้กลอนประตูเดิมหัวน็อตประตูหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับรถสวยรถเดิมนะฮะเชื่อว่าถ้าพี่ๆอยู่ไม่ไกลมากเดินทางมาดูรถเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับรถจอดอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะครับ อ่าด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับนิดนึงสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สิบแปด คันนี้นะครับ กุญแจก็จะมาเป็นแบบกุญแจแบบเสียบแบบไขนะครับแผงประตูฝั่งคนขับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับนะครับมือเปิดก็มาเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ฝั่งเสาบีคนขับตรงนี้ก็สวยเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางต่างๆหัวน็อตไม่มีรอยขยับ นะครับตัว traction control ระบบการลื่นการถลายมีมาให้แล้วนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับเลนเป็นไฟฟ้าแล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนิดนึง นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเลขไมล์ สองแสนสี่พัน โลผมมองว่าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับตัว Vios เนี่ยยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ห้าแสน หกแสน โลสบายๆไม่มีปัญหานะครับอ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูรุ่นน้องเล็กของเรากันบ้างดีกว่านะครับอย่าง Vios ตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น J คันนี้นะครับก็มองผิวเผินเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันมากสำหรับด้านนอกก็มีแค่ไฟตัดหมอกที่มีความแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับล้อแม็กก็ได้มาเหมือนกันคันนี้เป็นรถปี สิบแปด นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลใครอยากได้ไมล์น้อยนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องดีไซน์ด้านในมากก็มาเล่นตัว J ได้อยากได้ไฟตัดหมอกเนี่ยผมติดให้ได้นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลกับราคาค่าตัว สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็ถูกกว่าตัว E ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูด้านท้ายนิดนึงคันนี้มีการติดเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่รถหน่วยงานเนี่ยรุ่น J ปกติจะไม่มีเซ็นเซอร์นะแต่ว่าเขาติดมาให้ครบเลยนะฮะนี่คันนี้ตัว J ก็มีเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาดูโครงสร้างนิดนึงแล้วก็พาดูห้องเครื่องด้วยพี่ๆจะได้ดูว่ารถเลขไมล์หนึ่งแสนโลกับเลขไมล์สองแสนโลเนี่ยสภาพห้องเครื่องไม่ต่างกันนะฮะไม่ต้องซีเรียสเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดนึง คันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น J นอกจากบอดี้ผิวพรรณสวยแล้วนี่ป้ายทะเบียนสามหลักนะครับแปดศูนย์สามให้ป้ายนี้ไปด้วยเลยไม่ได้มีการคืนป้ายนะครับ ด้านหลังตรงนี้ หัวน็อตสวยเดิมนะครับไม่มีรอยแกะฝาท้ายเดิมนะครับรางน้ำต่างๆนี่ สวยๆนะครับรถไม่มีโดนมาแน่นอนสบายใจได้นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกเข้ามาตรวจรถเพิ่มเติมให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับ ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนี่คันหลังก็เดิมๆนะครับไม่มีโดนมาแน่นอนอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ สำหรับตัว หนึ่งจุดห้า เจ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลอย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่แรกเลยว่ารถหน่วยงานเนี่ยวิ่งมา หนึ่งแสน หรือว่า สองแสน โลเนี่ยสภาพห้องเครื่องนะครับแยกไม่ออกนะฮะบอกเลยว่าแยกไม่ออกเพราะว่าการดูแลเนี่ยถึงนะครับเข้าศูนย์ตลอดนี่คันนี้ที่ผมให้พี่ๆกำลังดูอยู่นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลกับคันนี้เลขไมล์ สองแสน โลสภาพห้องเครื่องนะครับไม่โทรมไม่ช้ำนะครับสภาพห้องเครื่องสวยงามทั้งสองคันแบบนี้นะครับแล้วก็ความแตกต่างสำหรับด้านในอย่างที่ผมแจ้งว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันกับตัว E นะครับแค่ดีไซน์ด้านในเขาจะเป็นสีดำล้วนนะครับไม่มีตัวสีแชมเปญมาตัดตรงนี้นะครับอ่าด้านในเหมือนกันเลยนะฮะไม่ต้องซีเรียสใครอยากได้ไมล์น้อยก็มาคันนี้ได้เลยนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลกับราคาค่าตัว สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ห้าพันสองร้อย นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายกันนิดนึงนะฮะก็จริงๆเหมือนกับคันที่ผมพาดูเมื่อสักครู่นี้แหละนะฮะคันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สิบแปด นะครับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ว่าเลขไมล์แสนสี่ จริงๆ ราคาเท่ากัน สอง คันนี้มาก่อนได้เลือกก่อนนะถ้าไม่ติดเรื่องป้ายทะเบียน แปดศูนย์สาม ชอบเลขนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับแต่ถ้าใครชอบ สามห้าห้าสอง ก็อาจจะได้ไมล์แสนสี่ในราคาที่เท่ากันนะครับในเรื่องของสภาพต่างๆเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับภาษีพรบต่อให้ครบนะตรงนี้นะครับทุกคัน นี่รถเดิมสวยผมฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆใครที่มองหา Vios อยู่นะครับวันนี้ผมพามาดูเนี่ยเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นผมคัดแค่ราคาเบาๆผ่อนสบายๆผ่อน ห้าพัน กว่าบาทมาให้ได้รับชมกันนะครับแต่ว่ารุ่นอื่นๆก็ยังคงมีในสต็อกไม่ว่าจะเป็นรุ่น Mid รุ่น High ตัวท็อปมีครบทุกรุ่นนะครับใครอยากได้รุ่นไหนสีไหนติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า สำหรับวันนี้ผมเต้ประยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ